อย่างมัน
หมกหน่อไม้
ให้บ้านนี่แหละบ้านเนี่ยก็อย่าง
เอาน้ำใส่ลงไป
เนี่ยของมันเหม็นสาบเนี่ยกูจะกินให้เยอะๆเอามาอีก
ไม้ขัด เอาไม้ขัดมาเลย
กินไม่กินตำส้มพอแล้ว
ไม้ขัดมาเลย
ใช่
รีบไปตำเดี๋ยวอย่างเราจะกินกัน แต่ขนมเส้นนำเผื่อค่อยแซ่บ
หมกหน่อไม้จ้า
มันมีจะเส้นมาม่าแล้วบอกเลย
ไป
อ่อนกินกินไปเจ็บท้อง
ยามตำเลยยาม มันบอกว่าเก่งตำไม่เป็นนะ
มึงก็หัดสิ กูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
เก่งตำส้มแต่เก่งเคยตำแล้ว
เออเฮียแต่มึงกินเองใครที่ได้กินของที่กูกินอ่ะ
อืม
เป็นคนมีบุญ
อร่อยมากนะอย่างตำกินแต่ให้เฮียอุ้ยแซ่บดีจัง
มันแน่อยู่แล้ว
งั้นรีบไปตำเถอะ ตั้งแต่กำก็มวยครับหมวยไทยมั่งก็คัดจะเกินเหรอ
เสร็จแล
แต่ไม่คนที่ข้างล่างปกนะ
้ว
ปกตินะกูจะไม่ทำให้ใครกินเลยนะ
เอาละเอาละ
เรารู้กันดี ว่ามันจะกินไม่ได้
เขาขี้ค้านแบบ
งามกว่า
เอ้ยกินไปแล้วไม่ขับขึ้นมาเลยไปนานแค่ไหนเนี่ย
มันไปพักผ่อนมันไปอยู่ที่สบาย
เออ
มึงจะถามหามันทำไม
เห็นมันห่วงพ่อมันมากเลยรีบกลับบ้านทุกวันเลย
มึงคิดถึงเหรอ มึงคิดถึงมันเหรอ
เออ
ไม่ช่วงนี้ไม่เห็นมาหาพ่อเลย
นานแล้วเออมันก็ตายไปนานแล้วเนาะ
ไม่เห็นเธอ แต่แบบมันสมตอนไหนพ่อ
ตั้งหลายเดือนละ
พับหัวด้วย นี่เลยหมกหน่อไม้
ตัวเบิดครับอันเนี้ย
หน่อไม้อร่อยอร่อย นัวนัว เฮ้ยไปเอาใบตองมาแม่ เดี๋ยวใบตองเบิร์ด
ไม่ต้องหนีก็หาไม่ดิ
โอ้ยไก่นะแม่สูไก่น้อย
เอาแม่เก่งเอาจากตัวไหม
เร็วๆเข้านะ
มันตายครับ
ทำไปใบตองมาให้แม่ได้ตองเบิดแล้ว
เราไปตั้งไว้หนึ่งกลัวเปลืองนะ มันยิ่งเหี่ยวนะ
ฮะไป
ก็เหมือนสุดๆเลยอ่ะ
เอายาใส่เข้าด้วยนี้
เดี๋ยวเราก็โดนยาหรอก เมื่อกี้ตายอยู่
หรอ
เอามาไหม อันนี้มาแม่ไม่คัดเลย
บ่อือเอามา
กี่หมกเนี่ย เนี่ยก็กินได้
อยาก มึงก็บอกมึงหมกผู้เดียวค่ะหรอกเอาหมกค่ะ
รีบเอามาฮัมรีบเอามา
หมกผู้เดียวมึงเหรอ
ไปตองมา
จะให้
ทำไมนานจังเลยลูกก็ได้
แม่มึงให้หำเอามาไม่ได้ให้มึงเอามามึงเอามาเพื่ออะไรวะ
เงาะ เอาอย่างเขากินแล้ว
มาเลยมาเลย นี่แหละ
มึงไม่ได้หำมึงไม่ต้องเอามา
เงาะทำไมอย่างกับมึงเงาะเฮ้ยอย่างมันฮอตมันฮอตไหมรถมันที่
เอาไงเดี๋ยวมันห่อยาก
พอบ่
กูแล้วมันยังฮอตมาสุด
พอแล้วไปตองอันน้อย
ยำคือหมดแล้วมันที่กูอีกก่อน
ตัวเล็กแกหัวหรอก
แล้วยำแล้ว
เดี๋ยวแคบหมูคาคอกูตาย
เก็บหัวหมดแล้วตัด
จะตายก่อนวัยนะ
เดี๋ยวกูกินให้เองมันเหม็นซาบ
โอ้ยตองอันน้อย
นี่
อืมเหมือนซ้ำไงกินได้คือกันยังบอกว่าหรอก
บ่เอาช่องยาวมาเว้ย
กูกินให้
ช่องสั้น
หามคือบอกซ่องยาวมาหาม
เจ้าต้องอยากไหมยัง
ใบตองนะคือบอกซ่องยาวมาคือเอามาซ่องสั้นมามันห่อบ่ได้น่ะ
เอา <laughs> อยากไปเอาที่แบบ
โอ้ยทำไมไม่เอาอันยาวมาวะ
อืม อันนี้อะไรอ่ะ ใช่ไหมขนมใช่ไหม
ได้
ใช่แล้วมึงอย่าไปเฮ็ดของมัน
กินเลยไหม
ไม่เบิด
จากหมก
เราไม่ว่าหรอก
ตำหมก โอ้โห ใหญ่เลย
อุ้ยมันใหญ่คุณห่อไปได้ก่อนนะ
จ้ะ
ใบตองมันน้อย
อืมอยากหยิบบ้านเขา อยากคนเห็นว่าอยากคิดว่าหมาของไม่ได้เอา
มีจองสิ
ถามช่างแม่งแล้วแต่ใครจะพูด เฮ้ย ก็เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขา ความสุขของฉันไม่ได้อยู่ที่ปากของเธอ
อีกนะว่ามันกูกระบอนน้ำลายมาขี้ แต่น้ำไม้ที่อยู่ซื่อๆนี่นะ
น้อยหน่อยนะ
โมเนาบู อย่างดี
หมกน้อยกว่านี้นะน้ำมันอันนี้น้ำมันโอ้มัน ใบตองมัน สั้นหนึ่งเว้ย
เอามามีมาคือใบตองมันเพิ่นก็บ่มี
เนี่ย ตองมันตัวหลังบ้านเลย
มีสั้นหนึ่งฮะหนึ่งมีสั้นกว่านี้อีกซ้ำ
โอ้ยตาย มันที่ห้องทางไหนเนี่ยนะ
บอกน้อยๆเอา
บ่แบบใบตองค่อยหุกเนาะ ตองค่อยหุก ตะกะทา เราต้องขึ้นไปข้าวต้มอยู่ ไม่น้อยค่ะใส่จนได้ใช่ไหม
อีกหมกเดียวแล้วน่ะหมกน้อยๆไม่เอา
น้อยค่ะ
มันเหลงมันดิเอานั่นแกห่อไว้
เนี่ยอ่ำ
แกสิห่อไว้
ตำส้มล่ะ
ขี่มอไซค์ขึ้นไปเอาอ่ะ
ขี่ไปบ้างหน่อยทีนึงให้หน่อยที
ฮะ
ขี่รถใหญ่ให้หน่อยทีไป
เออขี่มอไซค์ขึ้นไปเอาดีกว่าอ่ะ จะไปเที่ยวเล่นด้วย ไปไหมอ่ำ อ่ำ
เนี่ย
ไปปะ
ไปยัง
เอาอันนี้บ้านไปหน้าบ้านจอนข้าวต้มมาครับ
เออเออเขาไปเยอะได้กินเถอะ
ก็ได้กินแล้ว
ก็กินนะแกก็ให้กินตั้งห้าถ้าเราเป็นบักโจรวะ
พี่อาม
เรื่องจริง อะไร
น่าอายจัง
อย่าง
โอ้ยตายนี่ก็มีแต่ซื้อเวอร์
มันคาดก็ใส่งั้นสิ
โอ้โห
ได้แซ่บนะ ได้แซ่บก็ไปอยู่
แซ่บด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วย ขี่มอไซค์ไปเอา
โอ้ยบอกว่าสิไปเอาแล้วเจ้าของแบงค์มาเลยเขาขี่แต่รถ
ที่ให้เอาอย่างไปใส่ไปสู่
เจ้าของไม่เอาอย่างไปใจก็เสร็จแล้ว
อันเนี้ยว่าอยู่ที่กินแต่ที่อย่างไปใส่มา
อะถุง
เอาถุงมันโอ้ย ผสมรสเลย
นะอ่ำเย็บหมูบะแดโคตำต้มเด็
รถต้องมาสวย
อุ้ยมึงเบิ้งมันอุ้ยอุ้ยขอนแก่นขอนแก่นโอ้โหพญานาคอันแสนน่ารักมึงเบิ้ง
ต้องบดีน้อยบ่งาม
โอ้มีแต่หมูเด้ง
มึงเบิ้งตัวละตัว
เรียบร้อยแล้วหมกหน่อไม้
โอ้ เอาใส่ที่เป็นนึง ล้างนี่ใส่ข้าวห่อข้าวต้มปะเนี่ยห่อข้าวต้มเบะก่อน
เอาเลยเอาเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เลย
ตำดีกว่านี้บ่ได้เงิน
โอ้ยอ๋อ
จะเอาไปให้พี่ชายกิน
โอ้ ถึงว่ะ
พี่ชายสุดที่รักกิน เลย